มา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  สันนิดมาสันนิดมา อื้อมานี้ ไปไหนแตก เรียบ ใจ ขอให้เป็นโอ้ยเอาเมดมา ดึงโดนไม่เอาเมดเมดตี ตอนนี้ หมอซ้อมไปคุยกัน ดู เอาละ <laughs> สวัสดี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เสียงเกมดังไปไหมอ่า โอเค เอามันไปแอบตรงไหนอยู่เนี่ยอ่าไปแอบตรงนี้ โลมครั้งแรก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ใช่ดิ <coughs> อัดคลิปอัดคลิปเอออัดคลิปครั้งแรก อ่าเรื่องแบบไม่รู้ว่าเน็ตทูนเป็นไรอ่ะมันมันกระตุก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 แต่ตอนนี้ไม่กระตุกแล้ว มีเวอร์ขาดแอบอยู่ครับเราต้องย้าย ย้ายที่ดึงฮะ มาดึงจากตรงนี้ <laughs> มันแอบตรงนั้นเราไปดึงจากตรงนี้ครับนี่ เดินมาแล้วก็ดึงชุ่มวับออกมานี่ ตีคุยกันหน่อยเออหมดโทษขอโทษครับ เวอร์ขาดมันอยู่ตรงนั้นเอ้ยเวอร์ขาดโลมอ่ะเออ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวสู้ซึ้งเดี๋ยวรู้ซึ้ง อันนี้ เอาเรื่องครับเอาอุ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้ง แพ็คครบนะ มันก็อาจจะลื่นเพราะว่าไม่ติดตั้งแพ็คครบหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าสัญญาณเน็ตทูแถวบ้านผมมันกระรากกรากมาก มามามา เบอร์ขาดมันต้องมา อาจจะแวบดึง นี่แหละการเล่นแก๊กที่ดีครับผม ใส่รองเท้าต้านทานสถานะนิดนึง ส่งยังเบสจังโบ เธอไม่อินกับผู้ชายเบดโบ เอาลีบับแดงลีอ้าขอโทษขอโทษครับขอโทษครับก็มีนะเซย แอบโอ้ยมันได้แล้วมันได้แล้วนี่หว่า เร็ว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  มันได้แล้วมันได้แล้วมันได้แล้ว เฮ้ยมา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 
อันนี้อย่าโดน
อันนี้มาอันนี้มา
มา
เออมานี้ ไปไหนแตก เรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วสวยพี่สวย อะไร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 เอ้ยมามามาจับเพื่อนเรา นี่มาเออเพื่อนตาย ยืน เจ๋ยืนแอคเหลือเกินไอสัตว์มานี่มา มานี่มามานี่มา ยืนแอคก่อนเหรอเอ้ยหายจะเตะล้ำ เอ้ยไม่ติดตะโล เออสู้ครับผมสู้จนมันตายเอือแตก ไอ้ที่ไม่โดน อยู่กับแก๊กมา เออยิงไปเด้ยิงไปเด้ โดดนี่โดดไปดิโดดไปดิ เออเออเอาดิ อืมอ่าแต่ถ้าผมไปคนเดียวผมไม่ไป
ใต้ ใต้พ่อ
เอาไอ้เมย์กู
やめて、うん、ダメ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 、やめて、ダメ。
จะไปสายอ่ะเฮ้ยกูไม่กับตายไม่กับตาย ใจเย็นๆไว้พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เธอจะ ขอให้เป็นโอ้ยเอาเมดมา ดึงโดนไม่เอาเมดเมดติดครับเมดติด เธอได้ไหม โอเค สนิท สนิท บอกทอดมาคุยกัน ดู แลจะเลดี้ มาแล้วผมกลับมาช่วยเอลสูผมก่อนเอลสูผมเดินครึ่งหลอดแล้ว ไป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 
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยหัวขาดเอาเปล่าหัวขาด อย่านะอย่านะ เฮ้ยเตะเตะไม่โดนครับ <coughs> ใจเย็น โอ้ เอาพุ่มไม้ครับผม เอาพุ่มไม้ครับ ไอ้นี่มันกลัวมันกลัว กลัวครับผมไม่ดึงดึงเข้าระยะไม่ได้ว่ะ ไม่ถึงอะไม่ถึงกันนิดนึงนิดนึง เมดเมดมาเมดมา เยี่ยเมดมา จังหวะนี้แหละไม่ถึงเออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านแล้ว กลับไปได้อีกเหี้ยเมดอยู่เดี๋ยวเอล carry ผมตายครับผม ไอ้จุ้ยไม่โดนอ่ะ เอาสวับเอาหลบ หลบแล้วก็ตีคลิป หลบแล้วก็ตีคลิป เติมเลือดไปช่วยเพื่อนครับ เอาเมดแตกครับ โอ้สเมดอันติพร้อมแล้ว ตอนนี้ได้ได้ได้ อร่อยกินอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย เอาช่วย อาจจะเอคลิปหายไปหนึ่งตัว <laughs> มาแล้ว ดักดักตรงนี้ดักตรงนี้ มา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  ต้องมีเด็กหลงต้องมีเด็กหลง เอาช่วยไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มโล่เพิ่มเลือด แตกไป มาเน่โอ้โหดึง ดึงทีครึ่งหลอด ดึงทีครึ่งหลอด นี่แค่ของเว้ยชิ้นเดียวเนี่ยดึงทีครึ่งหลอดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมาเด็กมาเด็กมา อี นั่นนี่นั่นนี่ ดึงผ่านคลิปได้ไหมหนึ่ง สองสอง ไม่ได้วะ เอาชนะมานี่มาคุยกันหน่อย เอ้ยแตกไป ไปไหนสโลหนึ่ง ใบไปหนึ่งรอบเอ้ยหูไม่แตก เกือบไปแล้ว อาชวีเบอร์ขาดมันคุยกันเร็ว ดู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 ตายแล้วฟิงเกอร์หนีแล้วเดี๋ยวกูตาย ฟิงเกอร์หนีแล้วเดี๋ยวกูตาย <coughs> ดักรอครับผมดักรอครับผม ดักรอดักรอเด็กหลงครับใครจะเตะในตัวดี ใครจะมาครับใครจะมา โอ้ชวีมันนี่คุยกันครึ่งหลอดอ๋อเปิด skill อ้าวช่วยด้วยไปแล้วเปิดโล่เปิดโล่หนีกัน เพิ่มความเร็วสักหน่อยก็ยังดีครับ กลับมาทำมาทำมา damage ไม่พอ damage ไม่พอ damage ไม่พอกลับกลับเติมเลือดกัน กลับเติมเลือดกัน <coughs> เฮ้ย mage mage ผม mage ผม เดี๋ยวผมออก cooldown ก่อนครับ <coughs> อุ๊ยดึงไม่โดน ดึงไม่โดนเขินเลยเขินเลยดึงไม่โดนเอ้ยอยู่เจ็บนะเจ็บนะ mage อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาเรียบก่อนหาเรียบก่อน หาเรียบก่อนเอาใบหนึ่งทีครับผม เฮ้ยเติมโลให้ เฮ้ยเตะมาเอ้าไปดึงสันนิดมาเฉย เอ้า หกวิหกวิ ยังไงยังไง ยังไงอะยังไงอะ รักนะเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนฮะ ดึงเผื่อดึงเผื่อ เอาดูดิ ไม่โดนเลยอ่ะไอ้เหี้ยปอมปอมตีกู ปอมตีผมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวตายเขินเลย เธอได้ไหม เอาวะขาดอุ้ยเดี๋ยวก็โดนหรอกเดี๋ยวก็โดนหรอก โอ้โมทอสโมทอสทำไร อาจารย์เอ๋ เลเจเลเด เป็นไงอ่ะแซมมี่โรมอ่ะแก๊กเวทครับ โหดจัดรัสเซีย เอาจัง ดู เอาไม่ทีเรียบร้อยแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเมดเมดมา เออ ใบหนึ่งทีดึง เรียบร้อยโอ้โหสิบสองนาที บ้าไปแล้ว นี่ยังออกของไม่เต็มเลยนะเนี่ย จบซะแล้วอะไรเนี่ย โอ้แปลว่าวันนี้ไม่มีดาวอาถรรพ์นะ จากคอมสามขึ้นไป <coughs> ขึ้นไปคอมสองนะ อะไรอะกินหมูวะตาเนี่ย เฮ้ย อยากเจอตึงๆจังเลย ฮะใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ถ้าเกิดเน็ตดีๆนะผมจะมาอัดคลิปอย่างนี้ <laughs> ให้ดูกันเรื่อยๆนะ อาจจะแบบไม่มีคอนทนคอนเทนต์นี่นะก็เล่นไปเรื่อยนะตามภาษาแซมมี่นะ นี่เป็นไงล่ะ สมหวัง สมหวังไปดิ ได้คะแนน เก้าจุดหนึ่ง อ่ะ ได้ที่สี่ครับ ตายไปสอง assist สิบสี่ นะ ไอเทมในเกมเป็นแบบนี้นะฮะ นี่รายละเอียดในเกมแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามไม่มีใครออก โอเค บ๊ายบาย